ใส่เสื้อแขนสั้นกับขาสั้นยังไงให้ไม่ดูชุ่ยอ่ะถ้าแบบนี้ทุกคนเห็นครูตี๋แล้วก็จะดูแบบเฮ้ยดูดิเห็นขาเห็นอะไรมันก็จะดูแบบเฮ้ยธรรมดาบ้านๆมันดูธรรมดาเกินไปแต่อันนี้เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยครูตี๋เซ็ตผมนะมันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกลุคหนึ่งกัน อ่ะมาต่อกันอันนี้เห็นไหมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมอ่ะชัดเจนนะมีกางเกงที่เปลี่ยนจากเป็นกางเกงแบบผ้าธรรมดาเป็นผ้ายืดเป็นผ้าทำมันไอ เรียกไม่ถูกว่าอะไรวะแต่นี่มันเป็นให้นึกถึง ผ้าที่เป็นชิโน่ กางเกงนักเรียนให้นึกถึงกางเกงนักเรียนแล้วกันประมาณนี้ก็คือกางเกงผ้าประมาณนั้นที่มันไม่ยืดกับนาฬิกาที่เพิ่มขึ้นมาบวกกับทรงผมที่แต่ง ครูตี๋จะบอกตรงนี้เลยนะสรุปสั้นๆว่าถ้าเราจะแต่งตัวแบบสบายๆอยู่ในเมืองร้อนนะแล้วก็ ใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นอีกทำยังไงให้ไม่ชุ่ยคือข้อแรกเพิ่มเป็นกางเกงจากที่เป็นกางเกงบอลหรือกางเกงผ้าที่เราใส่จนเคยชินเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นกางเกงที่เป็นผ้าแบบ ผ้านักเรียนอ่ะผ้ากางเกงนักเรียน1อย่างข้อที่2คือเพิ่มนาฬิกาขึ้นมาอย่างหนึ่งแล้วข้อที่3คือเซตทรงผมถ้าคุณเซตทรงผมปุ๊บคุณจะดูตั้งใจเห็นไหมคือเราไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยแบบนี้ทำไม่ได้นะแบบนั้นทำไม่ได้ไม่ใช่แต่มันอยู่ที่การ mix and match ว่าแบบอันไหนเหมาะกับเราเราลองไปทำตามดูได้ไม่ใช่ทุกคนที่ทำตามครูตี๋แล้วจะ work แต่มันจะมีหลายคนที่ทำตามครูตี๋แล้วชีวิตดีขึ้นให้เราตรงนั้นไปใช้แต่ใครที่ทำแล้วไม่ work เราก็ไปใช้วิธีอื่นของครูตี๋ก็ได้ get ไหมคือครูตี๋ก็ไม่ได้สอนแค่แบบเดียวอ่ะแขนยาวอ่ะสมมติกรณีที่เราใส่แขนยาวขายาวอ่ะคลิปที่ผ่านมาก็จะเป็นอ่ะหรือใกล้ๆกันเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่แบบเฮ้ยมีการพับแขนเสื้อนะทำแบบนั้นแบบนี้นะแล้วกรณีที่ ครูตี๋ให้เลือกว่าแบบเฮ้ยตรงนี้นะแบบว่าให้อยู่กลาง biceps นะตรงนี้อยู่ตรงนี้นะหลายคนบอกว่าเฮ้ยฟิตเกินไปหรือเปล่าแบบนี้มันดูเกินไปไหมอ่ะข้อแรกครูตี๋จะบอกอย่างนี้ว่าจุดประสงค์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันของครูตี๋จุดประสงค์คือออกกล้องและของครูตี๋จุดประสงค์เขาคือต้องการให้ดูแบบว่า ฟิตฟิตมีความฟิตเรียกว่าไม่ใช่ฟิตแค่พอดีแต่ค่อนข้างตึงนิดนึงให้ดูแบบว่าขับกล้ามเนื้อที่ครูตี๋มีออกมาโชว์ให้ได้มากที่สุดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการทรงสบายๆคุณก็อาจจะใส่เป็น oversize ที่ครูตี๋เคยโชว์ให้ดูคือแบบอ่ะชิลๆไว้วันนี้ไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ แต่ถ้าเรามีจุดประสงค์อีกแบบนึงก็สามารถใช้ตามครูตี๋ได้เช่นกัน get ข้อนี้ใช่ไหมคือที่ครูตี๋สอนไม่ใช่ว่าทั้งโลกต้องเป็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าทั้งโลกฟังครูตี๋แล้วเป็นแบบนี้หมดไอสิ่งที่ครูตี๋สอนไปมันจะไร้ค่าไม่แตกต่างจากใครเลยฉะนั้นสมมุติถ้ามีคนฟังสักล้านคนมีคนเชื่อ 10,000 คนคือ 1% คุณจะแตกต่างจากคนอีก 990,000 คนทันที get ข้อนี้ที่ครูตี๋บอกใช่ไหมโอเคก็สำหรับใครที่ฟังอยู่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ จง mix and match ให้เข้ากันแล้วก็ เอ้ยครูตี๋สอนอีกอย่างหนึ่งนะเรื่องนาฬิกา มันจะมีสาย จริงๆสายยางพวกสายยางครูตี๋ก็ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะแต่ก็พอได้สายยางกับสายหนังให้ดูเป็นรีแลกซ์แล้วก็อันนี้เป็นสายเรียกว่าเลสผสมหนังแต่ว่าเป็นสีดำทั้งหมดใช่ไหมมันก็จะดูแบบวัยรุ่นขึ้นอีกหน่อยนึงแต่กรณีที่ถ้าเราต้องการไปแบบทางการให้เราเลือกเป็นสายสแตนเลส ล้วนๆที่มันเป็นสีเงินทั้งเรือนแบบนั้นดีกว่าแล้วก็หน้าจอให้เป็นแบบมืด ยกเว้นคุณเล่นแบรนด์เนมแบบพวก Patek หรือ Rolex คุณอาจจะเล่นสีก็ได้เพราะมันจะโดดเด่นขึ้นมาแล้วแบบนาฬิกาเรือนละครึ่งล้านหรือล้าน2ล้านบาทมันก็จะดูเด่นขึ้นมาแต่สำคัญนะ อย่าให้เป็นการเรียกว่า ให้มันตะโกนแทนเราไม่ได้นะ นาฬิกาต้องไม่เด่นกว่าตัวผู้ใส่นาฬิกาถ้าใส่แล้วคุณจะต้องดูแพงขึ้นเสมอถ้าคุณใส่นาฬิกาแล้วมีคนทักประมาณว่าเฮ้ยของก๊อปหรือเปล่าแสดงว่าคุณใส่ผิดวิธีแล้วคุณกำลังแบบว่าให้มันตะโกนแทนคุณแล้ว คุณต้องเป็นคนใส่แล้วปุ๊บเฮ้ยโหคนนี้แม่งดูแพง ต้องแบบนี้เท่านั้นโอเคสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สรุปสั้นๆอีกหน่อยนะกรณีที่ใส่ตรงนี้เดี๋ยวลืมกันแหวกออกนอกเรื่องไปนานก็คือ ข้อแรกกางเกงเปลี่ยนจากกางเกงผ้ากางเกง บอลเป็นกางเกงที่เป็นแบบผ้า กางเกงนักเรียนอ่ะกางเกงนักเรียนประถมหรือม.ต้นอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ข้อ2นาฬิกาข้อ3เซ็ตผมในแบบของคุณแค่3อย่างนี้คุณจะใส่สั้นล่างสั้นบนก็จะดูไม่ชุ่ยอีกต่อไปส่วนรองเท้าก็แล้วแต่เราเลือกนะส่วนใหญ่ครูตี๋ก็จะใช้เป็นรองเท้าแตะหนีบอะแตะหนีบแบบสุขภาพนุ่มๆกับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นรองเท้าผ้าใบไม่แนะนำรองเท้าหนังนะถ้าเราแต่งตัวให้มันชิวๆคนนี้ไปใส่รองเท้าหนังมันก็จะขัดกันเกินไปหน่อยโอเคสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้จบแล้วบ๊ายบาย